สวัสดีค่ะ ไปค่ะหนุ่มเหนือไปแล้ว สาวอีสานสิพาไปเที่ยว บ้านกุงแกงเดอะปาย เป็นรีสอร์ทเด้ค่ะ ข้างหน้าสิเป็นร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปกติข้างในเพิ่นก็สิปลูกดอกไม้หลายหลายเด้ค่ะ สวยงาม แต่ว่าปีนี้โควิดมาไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะ ก็จะมีแต่ต้นดอกสุพรรณิกาเนี่ยค่ะ เหลืองอร่ามเต็มพื้นดินเลย หรือว่าทางเหนือเรียกว่าดอกฝ้ายคำนะคะ ที่เห็นเหลืองๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้า เอ่อ รีสอร์ทค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ต่อเนื่องเลยค่ะ อ่าค่ะโปรยเลยค่ะ อย่าง
เนี่ยค่ะ เดินเข้ามาภายในรีสอร์ทเนาะค่ะเนาะ สิเป็นทางเข้าจ้า ดอกไม้เหลืองอร่ามเต็มพื้นดินทางยาวเลยสวยงามค่ะ ยุคโควิดเนาะค่ะเนาะ ไร้นักท่องเที่ยวเลย ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยค่ะ เป็นตะเลโตนเนาะค่ะเนาะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้ย โควิดทำพิษอะไรอะไรก็หวิดหมดเนาะ รู้สึกว่าซบเซาเหงาลงไปเลยค่ะ จากที่นักท่องเที่ยวขับรถวนเวียนเข้ามาเที่ยวสวนดอกไหมคะแม่ ตอนนี้บ่มีเลย นักท่องเที่ยวได้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เหลือไว้แต่เนี่ยค่ะสภาพ อันนี้คือความเป็นจริง ณ ขณะนี้ของอำเภอปายเด้ค่ะ ไร้ผู้คน ไร้นักท่องเที่ยว อยู่กันแบบเนาะ คนพื้นที่ อยู่กันแบบตามประสาชาวบ้าน ทำมาหากินไป แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่มีเลยค่ะ เศรษฐกิจจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยปีหกสี่เนาะ ก็ดูกันยาวๆไปก็เป็นกำลังใจให้สถานประกอบการรีสอร์ทนะคะ ร้านอาหารทุกที่เนาะ อ่า ร้านค้าทุกแห่งจ้า
อยู่ไหนคะวันนี้
อ่ามาเที่ยวกุงแกงเดอะปายค่ะ
มาดูบรรยากาศเนาะว่าช่วงนี้
หลังเลิกงานโควิด ช่วงโควิด อี พี สอง ว่ามันเงียบขนาดไหนเนาะ
เงียบมาก
คนไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีคนเลย
แม้กระทั่งดอกไม้ยังเหี่ยวเฉา
มีหมาสองตัว อุ้ย
อุ้ย กลับบ้านกันดีกว่า
ไปค่ะกลับบ้านกันได้แล้วค่ะเนาะมืดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ